สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการมาแลกเปลี่ยน 4 เดือนที่เรามาแลกเปลี่ยนเป็นอย่างไร อย่างแรกนะครับที่จะบอกก็คือผมมาจากโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน EF Education นะครับ ก็คือเป็นโครงการ EF นั่นเอง EF <laughs> แล้วก็ค้าง <laughs> เอาใหม่ ก็เราก็จะมาพูดเรื่องการมาแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นะครับ อย่างแรกที่จะพูดเลยเรื่องเพื่อนครับ วันแรกที่ไปโรงเรียนเลย ทุกคนก็คงอยากรู้ว่าเราหาเพื่อนยังไง เพื่อนนั่งกินข้าวด้วยอะไรแบบนี้ เป็นวันแรก คือวันแรกผมไปนะครับ ก็ไปวันแรกปุ๊บ ไปลงวิชาอะไรกัน เสร็จแล้วก็ออกมาครับ ตอนนั้นเขาก็เรียนไปถึงคาบ3กันแล้ว ผมก็เลยไปเรียนต่อคาบ4เลย ก็คือคาบ4ที่ผมลงไว้คือเป็น English เป็นแบบอ่านอะ English อะไรไม่รู้อะลืมชื่อไปแล้ว ก็เรียนไปนะครับ เรียนไปปุ๊บ ผมเรียนถึงคาบ5แล้วผมก็จะไปพักเบรกกินข้าว ผมพักเบรกกินข้าว พอผมพักเบรกกินข้าวนะครับ ก็ไปหาที่นั่ง คือตอนนั้นผมไปทำอย่างหนึ่งเอาไว้ก็คือการลงกีฬา ผมลงเป็นบาสเกตบอลนะครับ ก็ลงเป็นบาสไว้ ก็เลยมีเพื่อนทีมบาสที่เขาอยากรู้จักกับเรา เขาก็เรียกเราไปนั่งด้วย ผมก็ได้นั่งยาวเลยครับ นั่งกับทีมบาสยาวเลย ก็นั่งมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ก็ได้นั่งเลยกับทีมบาส ก็มีแต่เพื่อนบาส ก็เป็นแบบพวกนักกีฬาก็จะมาชวนไปนั่ง ชวนคุยชวนอะไรด้วย ก็นั่นแหละครับ
ก็ต่อจากด้านล่างนะครับผม เมื่อกี้มันเสียงดังไปหน่อย ผมเลยขึ้นมาด้านบนมาห้องตัวเอง นี่ห้องผม มีกีตาร์ตัวหนึ่งรองเท้า มีโปสเตอร์สไปเดอร์แมนด้านบน นู่น โอเค มาต่อกันเลย เรื่องที่สองเป็นหวัด เรื่องที่สองนะ ก็คือเรื่องคลาสนะครับ การห้องเรียนอะไรห้องเรียนประมาณนี้ที่ไทยเนี่ยเราจะ การเรียนเราต้องเลือกสายวิทย์สายศิลป์ใช่ไหมเมื่อเราขึ้นม.4 ว่าศิลป์ภาษาอะไรก็แยกออกไปอีกแต่ที่อเมริกานะครับเราลงวิชาเอง เลือกสบายเลย ผมมาเนี่ยผมไม่ลงวิทย์ ผมลงแต่ biology มันก็คล้ายๆกันแหละมั้งใช่ไหมคล้ายๆกันนิดหน่อย ก็ไม่ลงวิทย์เลยนะครับก็สบายเลย แต่มันก็จะมีวิชาบังคับนะครับของโรงเรียนผมวิชาบังคับเป็น อังกฤษ แล้วก็สังคมสังคมเราจะมีอยู่2แบบคือเรียนของเอ้ยไม่ใช่ สังคม history American history กับ social แบบ รอบโลกอะครับ แล้วก็ ต่อไปก็ ผมคาบเรียน เรื่องคาบเรียนนะครับเรื่องตารางโรงเรียนเราจะเรียนเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ผมของผมอย่างของผมนะผมเรียนดนตรีคาบแรกแล้วก็ คาบ2เป็น สังคม คาบ3เป็นเซรามิกคาบ4เป็น เขาเรียกว่าอะไร อังกฤษ <laughs> คาบ4เป็นอังกฤษลืมวิชาตัวเองโอ้ย คาบ5เป็นคณิตศาสตร์ geometry ครับคาบ6เป็น biology คาบ7เป็น PE Physical Education แล้วก็คาบ8เป็น Study Hall ก็จะเรียนซ้ำๆอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแต่อย่างที่ไทยนะครับที่ไทยเขาจะเป็นแบบเปลี่ยนตารางวันจันทร์สมมุติเรียนวันจันทร์เรียนคณิตศาสตร์อยู่คาบแรก วันอังคารอาจจะไม่มีเรียนคณิตศาสตร์อาจจะย้ายไปอยู่วันพุธเลยอันเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันตรงนี้ แล้วก็ ไทยก็เขาจะ fix มาให้เลยเราไม่ได้ลงวิชาเราจะมีแต่วิชาเลือกเสรีใช่ไหม ของโรงเรียนผมนะมันจะมีวิชาเลือกเสรีทุกคนก็ใครอยู่โรงเรียนผมก็จะรู้ดีว่ามีวิชาเลือกให้เลือกคอมเลือกภาษาอะไรแบบนี้แต่ม.4 ก็ต้องเลือกว่าเป็นสายวิทย์สายศิลป์ใช่ป่ะเขาก็จะ fix ให้อยู่ดีว่าต้องเลือกอะไรนั่นแหละ เรื่องที่2เรื่องที่3นะครับ เรื่องที่3ของผมคือ ที่ว่า list ไว้ก็คือเรื่องยูนิฟอร์มนะครับ เรื่องยูนิฟอร์ม อยู่ที่ไทย ผม อยู่ที่ไทยผมต้องตัดผมใช่ไหมตัดผม ข้างนี้ต้องเนี้ยบอย่าให้มันมาถึงหูด้านบนนี่ก็ห้ามยาวเกินไปยาวแบบนี้โดนแล้วโดนเฉือนมาแล้วเนี่ย แล้วก็ ตอนนั้นเราคุยเรื่องทรงผมใช่ปะ <laughs> เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้กล้องตัดไปไม่รู้เรื่อง เมมเต็มเปลี่ยนเมมเมื่อกี้โทษครับ ก็ เรื่องเครื่องแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายอยู่ไทยของผมก็ต้องมีใส่เสื้อขาวมาจากแบบใส่เสื้อขาวกางเกงแบบสีครามมั้ง สีแบบคำๆอ่ะสีน้ำเงินคำๆออก นั่นแหละอยู่ที่อเมริกาเราจะใส่เสื้ออะไรก็ได้ไปโรงเรียน ทรงผมจะเป็นยังไงก็ได้ไปโรงเรียน เราจะใส่รองเท้าอะไรไปก็ได้โรงเรียน เราจะใส่แบบชิวๆอ่ะแบบใส่อะไรก็ได้ไม่มียูนิฟอร์ม แต่คาบพละ เราจะมียูนิฟอร์มครับ เราต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มเพื่อไปเล่นพละ ใครไม่ได้เปลี่ยน ใครไม่มีหรือใครไม่เอามาเนี่ย คือไม่ได้เล่นเลยในคาบนั้น จะมีคะแนนเป็นศูนย์เลยทันที ผมเคยโดนไปแล้วครั้งหนึ่ง ผมไม่มีชุดวันแรก เขาก็ไม่ได้ให้ผมศูนย์หรอก เขาก็รู้ว่าผมเป็นเด็กใหม่ เขาก็บอกอ๋อ เดี๋ยวเอาชุดให้พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมก็ได้ชุดมา แล้วก็เรื่องสีผมใช่ เรื่องสีผม เราจะทำสีอะไรก็ได้ แต่นี่แหละ คงดีสุดแล้วเนาะ <laughs> สีดำนี่แหละเนาะ ดีสุดละ ก็น่าจะดีสุดแล้วล่ะ <laughs> ต่อไปเรื่องที่สี่ เรื่องที่สี่นะครับ เรื่องที่สี่เรื่องห้องเรียน ห้องเรียนเนี่ย อยู่ไทย จะเป็นแบบอาจารย์เนี่ยต้องเดินมาแล้วก็เดินมาสอนห้องนี้ย้ายเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ที่อเมริกาเราจะ สลับกัน ก็คือนักเรียน จะต้องเดินไปห้องอาจารย์ ห้องอาจารย์ก็จะมีเขียนป้ายชื่อไว้ว่าห้องอาจารย์คนนี้นะ ห้องอาจารย์คนนี้นะ เป็นห้องคนนี้ห้องคนนี้ห้องคนนี้ไปเรื่อย แล้วก็เราต้องไปล็อกเกอร์ครับ เพื่อที่จะเก็บของ เก็บกระเป๋า เก็บทุกอย่างลงเข้าไป แล้วก็หยิบเฉพาะหนังสือเรียนที่เราต้องใช้ แล้วก็เดินไปห้องเรียน ซึ่งวันแรกที่ผมมา ผมไม่รู้ว่าต้องทำอย่างนั้น ก็ไม่เคยมาเนาะ ก็ <laughs> ไม่เคยมาเรียนอยู่นี่ ก็ เลย โดน ไม่ใช่โดน อาจารย์เลยเดินมาบอก อาจารย์เลยเดินมาบอกว่า นี่เธอ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเอากระเป๋าเก็บไว้ในล็อกเกอร์นะ ไม่ให้เอากระเป๋าเดินนะ ผมก็เลยบอก อ๋อ ครับครับครับ วันต่อมาผมก็ เดินถือกระเป๋าเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็โดนมันบอกเหมือนเดิม แล้วผมวันที่3ผมถึงได้ทำ เพราะว่า ผมเพิ่งได้ล็อกเกอร์มา เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่มีล็อกเกอร์ ผมก็เลยได้ล็อกเกอร์มา ล็อกเกอร์มันจะต่างกันนะครับ เราจะมีล็อกเกอร์อยู่2ล็อกเกอร์ ก็คือล็อกเกอร์ของ ล็อกเกอร์ปกติกับล็อกเกอร์ของ PE class เราจะแยกกัน นี่เป็นสิ่งที่ดีมาก เราอยากให้มีทุกโรงเรียนเลย อยู่อเมริกามันมีทุกโรงเรียนอยู่แล้ว แต่อยากให้ที่ไทยมีเป็นห้องล็อกเกอร์ มันจะดีมากเลย มีห้องอาบน้ำให้อะไรแบบนี้ ไม่เปลืองน้ำที่บ้าน <laughs> น้ำแพง ก็ ไม่มีอะไรมากเรื่อง ห้องเรียน ก็อะไรนะ ก็ถ้ามีเท่านี้แหละห้องเรียน ต่อมาเรื่องที่4นะครับ เรื่อง เวลา เป็นเรื่องที่สำคัญมาก important มากที่นี่ เข้าสายนิดเดียวไม่ได้ผมเดินเข้ามาเข้าสายกิ่งดังกิ่งดังก่อนปุ๊บ ผมเดินเข้าห้อง สายประมาณ5วินาทีเขาหันมาบอกผมอะว่าเธอสายนะ แล้วผมก็บอก โอเคโอเคโอเคก็คือตันเลยอะ คือเราเข้าสายแค่5วิ เขาเดินมาบอกเราว่าเธอเข้าสายนะอ้าวผมขอโทษครับ <laughs> ไม่รู้คือเราต้องไปก่อนเวลาอาจารย์ เขาไม่อยู่หรอกตอนนั้นของผม แล้วพอกิ่งดังปุ๊บอาจารย์เขาจะเดินเข้ามาไม่รู้มาจากไหน ทุกคนเลย ก็งงอยู่ว่าเข้าไปไหนตอนพักแค่5นาทีแล้วก็เริ่มคาบใหม่เริ่มคาบใหม่ คือที่เนี่ยเขาจะตรงเวลามาก คือกิ่งดังปุ๊บนักเรียนเนี่ยไม่สนใจอาจารย์เลยเดินออกเลย เคยเห็นในแบบ เขาเรียกอะไร <coughs> เหมือน ในหนังในการ์ตูนอะในการ์ตูนเหมือนในการ์ตูนอะก็ กิ่งดังปุ๊บเดินออกกิ่งดังปุ๊บเดินเข้าเรียนอะไรแบบนี้ แล้วก็เรื่องต่อไปก็ เดี๋ยวแป๊บนึง แบบ ค้างตัน โอเค เรื่องที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ความจำเสื่อมโอเคเรื่องต่อไปเลยแล้วกัน ก็เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่อง อาหารนะครับ เรื่องอาหาร คือ ที่อเมริกาเนี่ย เขาจะ มีซอสหลายๆแบบใช่ป่ะ จะมีแบบ ketchup อะแบบ ซอสมะเขือเทศอะ ketchup วางอยู่แล้วก็มี ranch เป็นซอสของที่อเมริกา แล้วก็มี barbecue sauce homemade ของโรงเรียนผม ก็จะมีมายองเนส อะไรแบบนี้เอาไว้แบบบีบซอสแล้วก็ไปเดินนั่งที่โต๊ะกินข้าว คือ เวลาเราไปกินอาหารเราต้องเดินต่อแถวใช่ป่ะแล้วก็จะมีแบบพวกที่มาแทรกแถวเว้ย มาแทรกแถวเราผมก็เลยแบบอ้าว เดี๋ยวมาแทรกเราได้ไงผมเลยถามเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แล้วนายมาแทรกแถวเราได้ยังไงเขาก็บอกโอ้ I'm sorry Pink you first you first เขาก็บอกอย่างนี้กับเราก็ เราก็บอกต้องอย่างนี้ดิวะ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็เดินไป หยิบอาหารใช่ไหมบอกว่าอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้แล้วก็หยิบมาแล้วก็ไป เดินไปสแกนแบบสแกนนิ้วมือ แล้ว ก็เดินไปกินข้าวหรือไปบีบซอสแล้วก็เดินไปกินข้าวเลย อาหารก็จะมีเขาตกใจมากเลย วันนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันคือเวลาคนไทยกินนะใช่ไหม ของผมแบบผมกินแซนด์วิช แบบ crispy chicken sandwich ใช่เป็นแบบ คล้ายๆเบอร์เกอร์แต่มันเป็นเบอร์เกอร์ไก่อะพูดง่ายๆภาษาไทยเบอร์เกอร์ไก่แล้วผมก็ เอามากินกับแล้วก็พิซซ่า มันมีพิซซ่าใช่ปะคือผมกิน เบอร์เกอร์กับบาร์บีคิวอ่ะ คือเขาก็แบบงงแล้วอะว่าทำไมอันนี้คนนี้มันกินอย่างนี้วะ ก็แบบเขาก็มองแล้วเขาก็ขำว่าทำไมกินอย่างนี้ ผมก็บอกว่าก็ชอบกินอย่างนี้ <laughs> เขาเลยบอกอ๋อ ไม่พอผมกินพิซซ่าผมเอาพิซซ่าไปจุ่มซอสมะเขือเทศเอาซอสมะเขือเทศบีบใส่ไปจุ่มซอสมะเขือเทศเอาซอสมะเขือเทศบีบใส่พิซซ่า เขายิ่งขำผมเลยก็ถามว่าทำไมต้องกิน ซอสมะเขือเทศกับพิซซ่าทำไมไม่กิน ranch คือส่วนใหญ่เขาจะกิน ranch กับพิซซ่ากัน ผมก็เลยบอก อ๋อ ก็คือ ที่ไทยเขากินกันอย่างนี้ เขาเลยขำว่าคือในตัวพิซซ่ามันมี ซอสของ ซอสมะเขือเทศอยู่แล้ว เขาก็เลยบอกว่าเออทำไมต้องบีบเพิ่มอีกเขาเข้าใจกันอย่างนี้คือมันแตกต่างใช่ปะ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันแตกต่างซอสในพิซซ่ากับซอสตัวแยกมันไม่เหมือนกันใช่ ใครบอกว่ามันแตกต่างนะคอมเมนต์ด้านล่างเลยตอนนี้เลย เออมันแตกต่างใช่ปะ เรารู้ว่าทุกคนก็ชอบเหมือนเราต้องทำอย่างนี้ <laughs> ก็ มีเท่านี้แหละนะครับ สิ่งที่จะพูดวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วนะครับผมก็ต้องกลับไปตัดคลิปอีกนะครับ <laughs> โอเค ก็ ไม่มีอะไรมาก เรื่องนี้รอคลิปต่อไปนะคลิปต่อไป คลิปบาสไม่รู้ว่าไหนมาก่อนเป็นแบบคลิปบาสอีกรอบเป็น EP 3 แล้วก็ เป็น vlog 3 vlog 3 แล้วก็เป็นว่ายน้ำไม่รู้อันไหนจะมาก่อนนะแล้วก็รอดูไป แล้วก็อาจจะมีวิดีโอคั่นเป็น อะไร extra นิดนึงทำให้ everyone so proud แบบเขาเรียกว่าอะไรตื่นเต้น exciting กับวิดีโอต่อไป ครับก็ถ้าชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับผม Don't forget that hit that subscribe button and down there okay thank you ขอบคุณครับสำหรับการรับชมในวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Yeah. Give me that. Give me that ping. Bro, I was just jumping towards the
Right.
Hey, Gerbster, this is a personal interview.
Are you sure it's even running?
It's running. All right. Who's back here? All right, Maddox Rigsby. How does it feel to get an offer from Duke?
It feels good. Zion, I'm gonna make him stay another year. Be my counterpart. I'm gonna make him take his off redshirt years. Yeah, pretty good.
All right, you take it now, Maddox.
No, I know.
You the vlogger, bro. Bro, Ping, where you at?
I'm here.
Bro, yeah, take this back.
Wait.
I ain't being no vlogger.